อ่านว่าอะไรคำนั้นน่ะจำไม่ได้
จะไม่ได้
มาถึงอะไร
ไม่เราอะเมื่อไหร่จะมา
รอแป๊บ
เหี้ยวะเนี่ย
อืม
เอาน้องบุรุษ Roblox เลย
อืม
เขาสับระดับคุณภาพสูงต่อมาอีลอนมัสก์ปล่อยกับนิโคลาเทสลา สุดท้ายได้เป็นไอโฟนห้า
<laughs>
เดี๋ยวมึงชวนกูเข้าห้องหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวชวนแต่มึงมามาเดินมานั่งตรงนี้ก่อนมานั่งตรงนี้ก่อน
เออรอน
ไอ้เหี้ยทำไมหน้ากูเป็นอย่างเงี้ยวะ
<laughs>
เหมียว โคตรเหี้ยเลย
นั่ง
สวัสดีครับ
หรอ
ทำไมหน้ากูอย่างงี้วะ
มานั่งเร็วมานั่งเร็ว
สวัสดีครับ
อาย
นั่งเร็วนั่งเร็ว นี่ ไอ ซี ยู ฉันเห็นคุณนะเว้ย
ไอซียูห้อง
มาแล้ว
ซื้ออะไรดี
เนี่ยน้องน้องน้องมึงเข้าเลยเนี่ยมึงไม่เข้าคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยไหน
ซื้ออะไรทำไมกูถามว่าซื้ออะไรดี
ไม่ต้องซื้อมัน
สครับไลท์คืออะไรอะ
ไม่รู้ แต่ตัวละครมึงไม่โหลดเลย
ไปอ่ะ
บรา
เฮ้ยลองกูเลยดิ
ตัวไม่โหลด
ต้องย่อปะ วิ่งแม่งเลย ไม่มีหรอกฟิกเกอร์อะ
นี่ไง ได้หนึ่งอันแล้ว เพื่อน
เนี่ยกูไม่กลัวหรอกฟิกเกอร์
มึงมึงลองไปนะดิมึงอยู่ตรงนี้ดิมึงอยู่ตรงนี้ดิ
อะ
มึงอยู่ตรงนี้ดิอยู่อยู่ตรงรางรถไฟดิ
ไอ้เหี้ยมันกูจะร้อยมาชนกูทำไมอะ
น้องน้องน้องมามานี่หน่อยยืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้หน่อย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ตรงรางอ่ะยืนตรงรางอ่ะ ไม่ยืนตรงกลางยืนยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ย
ใครจะไปเชื่อไอ้เหี้ยใครเชื่อเป็นควาย
<laughs> โอ้ยแย่ว่ะไม่มีใครเชื่อเลย
กูว่าตายได้จริง
ไอ้ตัวขาวๆอ่ะ ไอ้ตัวสีขาวอ่ะ
ไปไป
กู
ไป
กูอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
โต
<laughs> โดนหลอกโดนหลอก โดนหลอก โดนหลอกโดนหลอก อันนี้ น้องมึงโดนหลอกแล้วเพื่อน
ฟิกเกอร์เนี่ยกูไม่กลัวเลย
น้องมึงโดนหลอกเรียบร้อยแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปิดเอ้ย เอ่อรัฐจะมานะ
กูรีบหนี กูได้ยินเสียงมั่นใจระยะไกล ปิด
ตอนนั้นว่า
ออกเลยใช่ไหมไม่ไม่มีรอบสองใช่ไหม
ไม่มีไม่มีรัฐบ้านพ่อห้องมีรอบสองอ่ะ
กูเคยโดนรัดรัดสองรอบตาย
เนี่ยมึงโชค
วัด
เฮ้ยแรกเลยไอ้เหี้ย
ดีไง มึงโชคดีไง
แจ็คพอตนะเว้ยอย่างเงี้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกูแหลก
เฮ้ยอันแรกอันแรกอะไรมาไม่รู้
อะ
เชี่ย อีเป็ด
เหี้ยอะไร
เอาแล้วไป
มาที่พี่ ห้องนี้ไม่มีอะไรมันมันแค่แค่ออกมาเดินเฉย
ไหนอะ
กูเคยดูในคลิปช็อตไอ้สัสไม่ต้อง
ๆไม่มันแค่ออกมาเดิน
เพื่อนตัวโยงอย่างเงี้ย ไปเข้าไปอันเข้าไป
เฮ้ย
น้องกูยังหลงอยู่ในห้องนั้นอยู่ อ้าวเหี้ย
พนามานาจิตนาจิต
เฮ้ยเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
พี่กูเจอว่ากูเกลียดใส่ดาวแล้วมันคิดแบบไปเลยมาดิดิเฮีย
น้อง พี่ พี่น้องคู่นี้ยังไม่ออกมาเลย
มันเยอะ
ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ย
กูจะวิ่ง
อันเราอันอันนั้นโดดลงไป นี่ดันกูดิไอ้สัตว์กูไปละ ว่าถ้ากูลงไปกูได้ยังไม่ยืน
แล้วมันจะได้แล้ว
มันไม่มีอะไรรีบมาเร็วรีบมาเร็วโอ้มันเป็นได้
อันอันนั้นโดดลงไป
ไม่อยู่ตรงไหน
คลิปมันจะนานคลิปห้อง
โอ้ยหยุดดันผ่านกูเล่นไปละ
เร็วคลิปมันจะนานห้องเนี้ยเนี่ย
เฮ้ย มันมี ปลานี้อันมีอันนี้ที่เอาไว้ปาไฟ
โดดลงไปเที่ยวที่อาจจะมีรอดบ้างก็หนึ่ง
ใช่เว้ยกระโดดลงไปเว้ยกระโดดลงไป
ไม่เราเหี้ยไอ้พวกเหี้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
ลองเหยียบไข่ดิเพื่อนลองเหยียบไข่ดิ ลองจุดไฟดิลองจุดไฟ ลองปาไฟเข้าไปดิ
โคตรเหี้ยเลย
ยุ อะไรอ่ะ
แก้ทางไง
ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่มาตอบ ลองเหยียบไข่ดิลองเหยียบไข่ดิ
อ้าว ไอ้เหี้ยกูโดนสควิต
ลองเหยียบไข่ดิเพื่อน
โอ้ยเกือบไอ้สัตว์เกือบเหยียบ
เอิ่มไป
ไอ้เหี้ยกูโดนสควิตอีกแล้ว
เหยียบให้กูหน่อย
พ่อมึงตาย
เหยียบให้กูหน่อยเหยียบให้กูหน่อย เหยียบให้กูหน่อย
กระโดดข้ามไง
มันกระโดดไม่ได้
เฮ้ยอันนี้มันไม่แตก
ถ้าย่องไม่แตกอะ
เฮ้ยเหยียบอันนี้ไม่แตะเหยียบอันนี้ไม่แตะ
อันน้อยไปก่อนมันไม่แตก
ไม่แตะไม่แตะ
อะไรนะ
เหยียบอันนี้ได้เหยียบอันนี้ได้
ที่หายไปละ
โอ้ย นี่เอ้ย
ไอ้ที่สกีตนี่ก็ตายอยู่แล้ว
ลองจุดไฟดิเว้ยลองจุดไฟดิลองจุดไฟ
ว่าอยู่ไม่ยืน
ไฟหมดแล้วไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่กูให้ไฟไว้กูให้ไฟ
ทำไมห้องมัน
นี่กูให้ไฟเลย
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตายเพราะสกีตห้องตาย
<laughs> สายพอสกีด
คุย ไอ้เหี้ย
โคตรนานว่ะ
ขนาดตายตายเพราะสกีต
อันบอกไฟเพราะห้องวางตก
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยตายเพราะสกีตไอ้เหี้ยมันมันมันไม่มันไม่มีเสียงอ่ะอยู่ดีก็บอกมันอ่ะ
มีของอยู่ไหมเนี่ยกูโดนกูโดนตัวกูโดนกูหลอก
เปิดประตูดิ ห้องนี้ห้องนี้จำได้ จำได้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นาจะมืดเอาเร็วๆรีบรีบออกรีบรีบออกรีบรีบออกนาจะมืดเอา
ทำไมไม่มีไม่มี คุย แล้วคือกูก็ไปดูพวกมึงเล่นกันแล้ว
โอ๊ยเจ็บ เลยตอนโดนแก๊สเยอะ
เร็วๆออกมายังออกมายัง
คือใครไปดู
ตายยังเนี่ย เออเสียงอะไรวะ
โอ้โหเออ
อยู่นานก็ไม่ได้ด้วย
มันเปิดไปแล้ว
ไหนเปิด
ตายเพราะดุ๊ก
เขาบอกว่าถ้าดูเยอะเกินหูเราจะเออไปชั่วคราวอ่ะ
ใช่โดนแกเยอะเกินหูอื้อ
ไม่โดนกูแอดลบ
ใช่ ถ้า ถ้าโดนโจมตีหูจะเออชั่วคราวแล้วก็
กูว่าแล้วมันกูไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยสกีไอ้สัตว์
กูไง
ธันวามึงธันวามึงกลายเป็นแบบไอเลิฟไอเลิฟเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นช่วงมันคือสีขาวอ่ะ
มึงมึงกลายเป็นไอเลิฟดอเรียบร้อย
ไม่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 
ไม่อ่ะมันไม่เห็นอะไรแล้วจอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน
เนี่ยแหละ
อ่านเนี่ยแหละอ่านอ่ะอ่านอเล็บดออเล็บดออ่านอ่ะ
เอ้ากูเผลอไปกดปลา
นาวิน
อ้าวน้องกูเผยกดปลายไอ้ไฟอะน้องกูไม่มีใช้ละ
แต่งั้นมันก็มีห้องอื่นใช้อยู่มั้ง
นาวิน เรามีอะไรจะให้วะ
กลัว
ลำแสงแสงแค่มึง
ไอ้เหี้ยมึงซื้อมา
ซื้อมา
ซื้อมาทำเหี้ยอะไรนะ
แล้วก็อยู่ห้องไหนอ่ะ
โอ้ยห้องแรกกันหมดเลยนะ
ไฟโคตรสว่างอ่ะ
เหมือน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เรามีอะไรให้ดูนะ
ว่าห้องนี้ก็แปลก ฮะ เหี้ย ล้ำจัด
เพื่อนรู้เปล่ามันแอบในถังขยะได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริง
มันแอบในถังขยะได้ด้วยนะเว้ย
ล้ำล้ำล้ำ
ล้ำจัด
นะ
เรียบร้อย
ไอ้เลี้ยวดอ
I I love I love บวย
โอ้แย่ว่ะ
แย่ว่ะ โหไฟสว่างมากเลย
เดี๋ยวกูไปให้มันสว่างอีก
ไฟหาเนี่ย
ต้องใส่มันค่าดวงตา
อุ้ยไอเดอร์ดอ
เออสว่างยัง
ไม่อะ
สว่างอยู่นิดๆอ่ะเนี่ยปาแสงไปปุ๊บสว่างขึ้นอยู่ไหม
มานี่หน่อยเพื่อนมานี่หน่อย
ทิ้งมาทำน้ำไม่ที่อะไรเลยไหนอะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
นะ
อันอันไทยพี่อันอันแล้วคือแม่งไฟสีฟ้าก็นึกว่าการเด้นไลท์การเด้นไลท์เฮีย
ทางนี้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 
โอเคจะ
เรามาแล้ว ไฟสีไฟสีเขียวหรือสีฟ้านะ
ไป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 
เฮีย
เด็กเขียวจริง
เฮ้ยเฮีย
มันจะสู้ก่อนหน้าเหรอ
เฮ้ยเงียบเงียบดิเงียบเงียบ ไป
เอาไป
ไป
เขาบอกให้เดินล้อๆเนี่ยแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ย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 
อ้าว
ออกไอ้หน่อยออกไอ้หน่อย
ปล่อยแม่งนอนปล่อยหน้าไป
ออกไอ้หน่อยออกไอ้หน่อย ออกไอ้หน่อย เออให้
ปล่อยแม่งนอนปล่อยหน้าไป กูต้องมันระวังบนอีกใช่ไหม
ใช่
มาที่แล้วพี่ตีน
นี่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 ไฟแช็กอยู่นี่ไฟแช็กไฟแช็ก
หลบไอ้เหี้ย ไอเด็กเหี้ย
หาหาหาของหาของเร็วๆ เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วสอง
กูรู้สึกระวังระแวงคนมาก
เฮ้ยอะไรเหี้ยก็ไม่รู้ไฟอันเล็กๆอย่างนั้น
ทำหายแล้ว
ไม่รู้อะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเอาติด
ไหนอะ
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งสาม นี่นี่
เฮ้ยตกไอ้เหี้ย
อันนั้นโดดลงไป ไอ้เหี้ยเหี้ยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยใครใส่รถมาชนกูวะเนี่ยไอ้ต้นตีน ไอ้ เพื่อนนี่ก็ เหี้ย วิ่งเร็วเร็วเลย
อุ้ยห้องโคตรใหญ่อะ
โอเคได้ยินเสียงแล้วค่ะนี่หูอื้อ
กูหลอนกูหลอนเรียบร้อย
ถ้าอยู่นานเกินก็คือหูอื้อนั่นแหละจบ
เฮ้ย เฮ้ย ไฟมาพริบอะ
อีกอีกแล้วกูจะตาย
เฮ้ยนี่ทางแอบอยู่นี่ ห้องแอบอยู่นี่มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย กู
นาวิน
อื้อ
ห้องแอบอยู่นี่
เออ อ่าน
มาแล้ว เร็ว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  รอดไหมเนี่ย
กูโดนจับแก่อ่ะเนี่ย
โอเคโอเคกูรอด
รอดไหมเนี่ย
กูตาย
อ้าวตาย
กูรอดกูหลบกูหลบ หลบตรงเสาตายหมดเลยเหรอ
ไม่ นาวินรอดไหมมีไฟไหมมีไฟแช็กไหม
กูมุดกูกูหลบตรงนี้
ไฟแช็กอะ ไฟแช็กมีไหม
ตาย
เนี่ยกูหาสกีตก่อน
ไฟแช็กมีไหมสรุป
ไม่มี อยู่กับน้องกูเนี่ยไปแค่
นี่นี่นี่ไฟแช็กใจอ่านเนี่ย
ฮะ
เนี่ยไฟแช็กใจอ่าน อ่านอ่านเออชื่ออะไรวะ
มันตายไปแล้ว
หนึ่งอะไรนะ
ไม่รู้
อ๋อหนึ่ง หนึ่งเก้า
กูโดนเหี้ยอะไรวะ อ้า
มึงอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ
ไอ้เหี้ยสกีตกล้าคุยแล้ว
ฮะ
ไม่ได้เปิดไฟสกีสกีตกล้าคุยแล้ว
อ่ะมึงตายแล้ว
พี่ก็นอนไปได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพิ่มมาเกิดใหม่ที่ระบี
ตายโง่ พวกนี้มันตายโง่ เอ้
ไม่เอาอ่ะไม่
ย
โคตรเหี้ยสกีต
กูตาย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 
มึงก็ตายมาพอแล้วกูไม่เล่นละ
โอ้ยแย่ว่ะ เอ้ย
โอ้
อนาถจิตอนาถใจว่ะ
ด่านหลังจาก ไอ้เหี้ยยากจัด ไอ้เหี้ยไอโชสปีดมาไทยนะเว้ย
เชื่อสปีมาไทย
เฮ้ยได้หนึ่งอันแล้ว
ไม่ไม่รู้ว่า
เฮ้ยไปใส่เลยไปใส่เลย
โอ้ยเหี้ย
โอเคอ่ะใส่ไม่ เออได้แล้วแล้ว ไอ้อย่าบังนะกู
โอ้
ไอ้เซิร์ฟปิดอย่างมีอันนึงน่ามีหลายอย่างมั้งมีอันนึงอย่าง epic เลยเฮีย ขับไอ้เฮียขับรถตู้ชนกำแพงวัด
ขับรถตู้ชนกำแพงวัด โคตรที่
ตรงไหน
น่าจินตนาใจว่าขับรถตู้ชนกำแพงวัด
อันนี้สมัย
เราพาพาเด็กมาทัศนศึกษาที่เมือง แร่เว้ย
ไอ้แบบนั้น ไอ้กูจะเปิดหาของ เอาไม่มีของ
มันแทบไม่มีของเลยนอกจากกล่องแดงอ่ะกล่องแดงกล่องฟ้า แนะนำถ้าเจอกล่องแดงกล่องฟ้าก็ก็เอาแต่ไม่เจอกล่องแดงกล่องฟ้ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
รอกูด้วย
มา
เนี่ยประตูเปิดไปไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยดอนี่ยากสุดนะ ว่าฟอร์ทูยากสุดในบรรดาดอที่กูเคยเล่นอ่ะ
ใช่
โคตรเหี้ยเลยตายตั้งแต่สิบกว่า
แม่มึงโง่เอง
กูตกว่ากูไม่ได้ยินเสียงสกรีดเลยไอ้เหี้ย
ก็มันหูอื้อนี่หว่า
ไม่อื้อเลยด้วย
ไปไปแอบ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 
เอาไม่ใช่กูต้องเป็นกู
ตายไหมเนี่ยรอบนี้ตายแน่เลย
กูโดนเกลียน
ตาย
กูโดนเกลียน
ตาย โดนเกลียด ตายเลยไม่เหลือเลยไม่เหลืออะไรเลยลงบันไดเลยละกัน
น้องกูไม่เล่นแล้ว
เอ๊ะ
น้องกูไม่เล่นแล้ว
น้องอะ
โดนบิดไอ้เหี้ย กู กูตายแล้วมึงบิดกูไอ้
มันไม่เข้าประตูยังเสียงมันไม่เข้าประตูอะ
โอ้ โหนี่มันกี่บาท ช่างเถอะ ลงละสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง ลุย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 อือ วิ่ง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  ไป เกือบเกือบไม่ทัน อืม หนึ่งสี่สี่ อุ้ย ไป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  ไป มา หนึ่งสี่ห้า ไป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  อือ อืดอืมมามามานี่ต่อ ต้องการสามเอออืม